สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็นะครับจะมานะครับรับซื้อเหรียญนะครับแล้วก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของเหรียญมีราคา ให้กับเพื่อนๆสมาชิกและก็เพื่อนๆนักสะสมได้ทราบกันด้วยนะครับ เผื่อใครพบเจอนะครับอ่าดีกว่าเอาไปใช้นะครับถ้าเอาไปใช้นะครับอาจจะมีราคาเพียงแค่ห้าบาทเท่านั้นถ้ามาขายที่นี่อาจได้สูงสุด ห้าพัน บาทนะครับต่อเหรียญเลยทีเดียว นะครับในส่วนของข้อมูลเป็นแบบไหนอย่างไรนี้นะครับผมขอแนะนำว่าทุกท่านควรที่จะ อ่าฟังการอธิบายดีๆนะครับแล้วก็ดูเหรียญที่รับซื้อดีๆ แบบไหนมีราคาไม่มีราคาเราจะอธิบายกันแบบชัดเจนนะครับพร้อมกับนะครับทิ้ง ไลน์ ไอ ดี นะครับให้กับเพื่อนๆนักสะสมไว้ในคลิปนะครับจะได้ติดต่อขายได้ถ้าเกิดว่าท่านเจอนะครับ ในส่วนของเหรียญที่จะพูดคุยในวันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายเลยนะครับให้ท่านๆได้ทราบกัน นะครับว่าแบบไหนรับซื้อไม่รับซื้อนะครับ ในส่วนของเหรียญที่จะพูดถึงนะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ อ่าเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่านะครับใช้จ่ายในประจำวันนี้แหละนะครับแต่เผอิญว่า เพื่อนๆนักสะสมนะครับไปเจอในเรื่องของเหรียญที่แปลกๆนะครับเลยนำมาประเมินราคากับเราจึงได้เงินกลับบ้านไปหลายพันเลยทีเดียวนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญนะครับ เหรียญเนี่ยนะครับอ่าเป็นของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับด้านหน้าจะเป็นภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านแบบนี้ นะครับทุกคนจดจำนะครับ อ่าในส่วนของฝั่งซ้ายจะมีนะครับอ่าพระนามกำกับอยู่มหาวชิราลงกรณ์นะครับ แล้วก็เขียนรัชกาลบอกก็คือรัชกาลที่สิบนะครับองค์ปัจจุบันของเรา เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับมีนะครับ อ่าเป็นพระประมาภิไธยของพระองค์ท่านนะครับอยู่ด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ นะฮะเป็นเหรียญรุ่นที่ผมจะพูดถึงก็คือรุ่นห้าบาทนะครับขออนุญาตซูมเหรียญนะครับจะได้อธิบายให้เข้าใจนะครับแบบไหนมีราคาไม่มีราคานะครับ ในส่วนของเหรียญนี่นะครับอ่าเป็นเหรียญห้าบาทนะครับแต่มีข้อความด้านหลังว่าประเทศไทยแล้วก็พศกำกับอยู่เหรียญรุ่นนี้นะครับอ่ามีด้วยกันหลายพศก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับบางท่านก็อาจจะเห็นบางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับนี่ฮะ เหรียญที่มีราคากับไม่มีราคาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนดูอย่างนี้เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยอ่า จะเป็นคล้ายๆกันกับฝั่งขวามือ แต่สองเหรียญนี้มีเหรียญขายได้และขายไม่ได้นะครับต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้มีการผลิตออกมาจำนวนมากนะครับหลายคนเนี่ยมีแบบนี้เยอะเลย นะครับส่งกลับมาหาเรานี่เยอะเลยจะเป็นปี หกห้า หกสี่ หกสาม หกสองหลายๆคนก็อาจจะนะครับไม่เคยเจอปีหกหกนะครับหรือว่าหกสี่ก็เข้าใจว่ามีราคาจริงๆไม่ได้มีราคานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวซูมเหรียญก่อนเอาคมๆนะจะได้เข้าใจกัน ให้ท่านสังเกตนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้าก่อนนี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับเหรียญที่ซื้อมา เออนะครับถ้าเกิดว่าท่านไปเจอแปลกๆแบบนี้อย่าเพิ่งใช้นะเพื่อนๆนะ อย่าเพิ่งใช้นะครับเพราะว่ามีราคาสูงด้วยนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับเพื่อนๆดูด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวให้ชมด้านหลัง ด้านหน้าของเหรียญเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับฝั่งซ้ายที่ผมซื้อมานี่จะเป็นขมุบขมับเห็นไหมฮะเป็นเป็นแบบปั๊มผิดปั๊มถูกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ จะมีรูปแบบที่แบบเป็นรอยอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์นะฮะเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์นะครับ อ่าให้ท่านสังเกตว่าด้านหน้าเป็นแบบนี้ก่อนนะครับดูนะครับเห็นไหมครับถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วไปขายไม่ได้นะแบบนี้ก็ จะเห็นได้ว่ามีความระเมียดนะฮะเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นขมุกขมับอย่างนี้นะครับเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ฮะเห็นไหมฮะผมซูมใกล้ๆไหม นี่ฮะ เห็นไหมฮะจะเป็นจุดๆอย่างนี้นี่คือด้านหน้านะนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญนะครับที่มีราคาและไม่มีราคานะครับเอาแบบชัดเจนกันไปเลยนะครับมีและขายได้ไม่มีขายไม่ได้นะครับเอาแบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เพื่อนๆก็สังเกตตามนะครับถ้าเหรียญทั่วไปที่เรานะครับเห็นกันในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีความละเอียดนะครับแล้วก็เนียนดูสวยงามตระหง่านตาอย่างนี้ จะเป็นปีไหนก็แล้วแต่นะครับผมพูดถึงนะครับอาจจะเป็นปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก ปีไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเพื่อนๆไปเจอ ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญธรรมดาธรรมดาเหรียญหนึ่งนี่แหละเอาไปใช้ได้อันนี้ไม่ว่ากันแต่ถ้าไปเจอแบบนี้นะครับที่เป็นอย่างนี้นะฮะลองดูนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับจะหัวตรงหัวกลับนี่ผมไม่ซีเรียสนะหัวตรงหัวกลับผมไม่ซีเรียสนะผมบอกไว้เลย นะครับผมไม่ซีเรียสผมซีเรียสแค่ด้านหน้ากับด้านหลังเท่านั้นตัดสินในการขายไม่ต้องทำใบรับรองนะครับขายได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพลิกเหรียญให้ดูนะครับ นี่ฮะ เพื่อนๆไปเจอเหรียญรูปลักษณ์แบบนี้นะครับอย่านำไปใช้นะครับแบบนี้มีราคานะเรารับซื้อนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าเหรียญทรงนี้จะเป็นกลมๆอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ระวังนิดนึงบางคนไปทับเหรียญมา ทับเหรียญมาอาจารย์สยามดูออกนะครับไม่ต้องไปทับมานะครับเสียเวลาเปล่าถ้าเหรียญหลังแบบมันจะเนียนแล้วก็จะคมนะฮะเห็นไหมฮะ เหรียญหลังแบบก็จะเนียนและคมอย่างนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะจะไม่มีรอยเสียหายเลยใดเพราะว่ามันอยู่ในขบวนการของเวลาประทับตาลงไปหรือว่าประทับแม่พิมพ์ลงไปนั้นมันเป็นจังหวะที่พอเด็บพอดีกับเหรียญอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันเป็นหลังแบบแบบนี้มันมีเหรียญที่ติดกันสมมติว่ามีเหรียญด้านหลังเงี้ยฮะติดกันนะฮะแล้วไปประทับลงตรงนี้หรืออาจจะเป็นการแก้ไข ก็คืออาจจะเป็นทดลองใช้อย่างเช่นผลิตปีหกหนึ่งแล้วเนี้ยนะครับอ่าตัวนี้เป็นปีน่าจะเป็นปี ที่เห็นอยู่นี่คือปีหกสองนะครับก็คือเอาเหรียญอ่าเอาเอาเหรียญนี้มาทดลองเอามาทดลองก็คือเอาลองมาใส่ก่อนนะครับเป็นตาแม่พิมพ์ เอามาใส่แล้วเอาปีหกสองทับลงไปลองดูว่ามันขนาดพอดีไหมอะไรอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญหลังแบบ จริงๆเหรียญอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้า นะฮะไม่จริงๆจังๆนี่จะไม่ค่อยได้เห็นในท้องตลาดเพราะว่า นะครับเป็นเหรียญหายากจึงมีราคาแพงนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมที่ชอบของแปลกนะครับอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับเพื่อนจะเห็นได้ว่านะครับ อาจจะมีความพิเศษตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นี่คือเหรียญที่รับซื้อนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะเขาเรียกหลังแบบนะครับก็ สามารถที่จะนะครับนำมาประเมินราคาได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ไม่ได้ซื้อนะครับแบบนี้ไม่ได้ซื้อนะเพราะนั้นจดจำไว้ก็ ที่เป็นรูปลักษณ์แบบนี้ลองสังเกตดูเหรียญของคุณก่อนนะครับไม่ต้องไปทำเหรียญนะครับไม่ต้องไปแปลงนะเพราะว่าเรามีทีมงานที่มีคุณภาพแล้วก็อาจารย์สยามเองก็มีประสบการณ์สูงนะครับซื้อเหรียญมาสิบกว่าปีแล้วนะครับก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะเหมือนกันนะฮะโดนหลอกโดนอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูออกนะครับนี่ฮะอย่างนี้นะครับ นี่นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นหลังแบบแบบนี้ผมซื้อนะครับถ้าเป็นแบบธรรมดาก็ ยังไม่ได้ซื้อนะครับอ่ะใครเจอแปลกๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเอาฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเผื่ออ่าไปเจอญาติพี่น้องของเราที่ค้าขายหรือมีเหรียญเยอะๆเดี๋ยวไปเจอเหรียญหลังแบบแบบนี้ อ่าจะได้เงินได้ทองไปใช้ที่บ้านบ้างนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการช่วยกันทำบุญอีกช่องทางหนึ่งโดยการแชร์คลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ออกไปนะครับใครพบเจอก็นะครับแอดไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับเรายินดีรับประเมินราคาให้เหรียญหลังแบบเท่านั้นนะนะครับถ้ามีก็ส่งมาเลยนะครับในส่วนของ ไลน์ ไอ ดี ของเรา แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ อาร์ เพื่อนๆอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับก่อนที่จะพิมพ์คำว่า แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ อาร์ นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ